สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกมสมบัติของผู้จิ๋วนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซ้อนะจะไป bet ที่ 30 บาทนะคะแล้วก็ซื้อ future ไป ไม่ได้ซื้อ future ดีแล้วก็ให้มันหมุนแบบอัตโนมัตินะคะ ทั้งหมด 30 รอบนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะผู้จิ๋วของเรานะคะจะให้เรามากน้อยขนาดไหนนะคะ มาแล้วนะคะ ได้ไป 12 บาทค่ะ แล้วก็มาอีก 13 บาท มาอีก 1 บาทนะคะ ได้ไปทั้งหมด 27 บาทค่ะ มาอีก 18 บาทค่ะทุกคน แล้วก็ได้มาอีก 12 บาทเนาะ เหลืออีก 22 รอบนะคะ ได้มา 12 บาทค่ะ วายมาค่ะทุกคน แตกไป 36 บาทนะคะ แล้วมาอีก 2 ตัวนะคะ แตกไป 12 บาท ได้ไปทั้งหมด 60 บาทนะคะ น่าเสียดายนะคะ เมื่อกี้น่าจะแบบแตกใหญ่หน่อยเนาะ จะได้แบบได้เยอะๆนะทุกคน ได้มาอีก 24 บาทค่ะ แล้วก็มาอีก 52 บาทนะคะ วายมาทุกคนแต่ไม่ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ เหลือหมุนอีก 16 รอบ ได้มาอีก 27 บาทค่ะ ได้มาอีก 6 บาท ได้มาอีก 4 บาท ขอแตกใหญ่สักหนึ่งรอบเถอะ วายมานะคะ ได้ไป 72 บาทค่ะ มาอีก 1 นะคะ ได้ไป 30 ได้เงินรางวัลรวมไป 139 บาทนะคะ วายมาค่ะ ได้ไป 165 บาท แล้วก็มาอีก 3 บาทนะคะ ได้เงินรางวัลรวมไปทั้งหมด 204 บาท ผู้จิ๋วของเรานะคะ แตกเรื่อยๆเลยนะทุกคน ตอนนี้นะคะ เหลือหมุนอีก 11 รอบสุดท้ายแล้วนะ ได้มาอีก 108 บาทค่ะ วายมาค่ะทุกคน ได้ไป 15 บาท มาอีก 3 ตัวนะคะ วายแตกไป 450 บาท มาอีก 2 ตัว โอ้โห เสียดายนะคะ มาอีก 2 ตัวไม่แตกนะคะ เมื่อกี้นะคะ ได้ไป 500 กว่าบาทเลยนะ มาแล้วนะคะ ผู้จิ๋วนะคะ เหลืออีก 7 รอบสุดท้าย ได้มาอีก 30 บาทค่ะ เหลืออีก 5 รอบค่ะ ได้มาอีก 12 บาท เหลืออีก3รอบสุดท้ายนะคะ วายมาค่ะ แตกไป 105 บาท แล้วก็แตกไปอีก 27 บาท ได้มาอีก 18 บาทค่ะ แล้วก็ได้ไป 78 บาท โอ้โห แตกรัวๆเลยนะคะ ได้มาอีก 6 บาท แล้วก็ได้ไปอีก 12 บาทค่ะ ได้เงินรางวัลรวมไป 246 บาทนั่นเองนะ เหลืออีก1รอบสุดท้าย แค่มา 18 บาท รอบสุดท้ายแล้วนะ ก็ผู้จิ๋วของเรานะคะ วันนี้นะ ก็ได้มาแบบกรุบกริบกรุบกริบน่ารักนะคะ ได้มาแบบนิดหน่อยเนาะ วันนี้นะคะ อาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย